สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อ่า อยู่นี่กับช่องแหล่สดรวดคำบุญรวมมิตรค่ะ คือ <coughs> สาวแหล่สิมาแจ้งข่าวพี่น้องให้ทราบนะคะ พี่น้องค่ะช่วงนี้สาวแหล่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังอ่าซื้อกำลังหาซื้อโทรศัพท์พี่น้อง ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่นะคะ อันนี้เครื่องนี้จะจะเอาไว้เล่นเกม แล้วก็ดูอะไรเล่นเฟซอะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้พี่น้องสาวแหล่สิซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ แต่จังไดกะพี่น้องก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเด้อจังไดกะสาวแหล่ก็สิมาเฮ็ดคลิปคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้ยังบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามีมันเต็มโทรศัพท์เครื่องนี้มันเต็มนะพี่น้องถ่ายแล้วเดี๋ยวคือมันจะตัดเลย คือมันจะตัดเลยนะคะ พี่น้องขามันจะตัดตัดวิดีโอเลย แล้วก็ไม่ได้ตัดคลิปด้วย เพราะว่าโทรศัพท์มันเต็มนะคะ พี่น้องคะคือนี่เครื่องความจำมันบ่หลายพี่น้องนะคะ โอ้ยโปจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะนะคะ พี่น้องคะยังไงก็พี่น้องก็ฝากติดตามให้กำลังใจคำพูดรวมมิตรเหลียสดลวดคำพูดรวมมิตรนะคะ ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ